ช่วงนี้เพื่อนเจไปทะเลกันเยอะมาก ส่งรูปอาหารทะเลมาอวดเจทุกวัน ทั้งกุ้งทั้งปู ทำเจหิวตามไปด้วยเลย แม่เจเห็นว่าเจอยากกินเลยรีบลงครัวเสิร์ฟเมนูเด็ดๆให้เลยค่ะ ก็คือเมนู ปูทะเลผัดกะทิ เมนูนี้นี่เด็ดมาก วิธีทำก็ไม่ยากเลยค่ะ มาจดสูตรตามแม่เจกันเลย แม่เจเริ่มที่นำปูไข่มาหั่นให้เป็น4ส่วน ให้เป็นชิ้นพอดีคำ จะได้ทานง่ายๆ ต่อมาแม่เจเตรียมครกขึ้นมาใส่พริกไทยลงไปตำ ตำตำไปให้ละเอียด จากนั้นใส่กระเทียม ตำให้พอหยาบ ได้ที่แล้วใส่หอมแดงลงไปตำเลยค่ะ ตำทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบ เอาให้ละเอียดเลยนะคะ แล้วเราก็มาเข้าวิธีการทำกันค่ะ แม่เจตั้งกระทะไฟกลาง ใส่กะทิลงไป ใส่กระเทียมหอมแดงพริกไทยที่ตำไว้ตามลงไป ค่อยๆคนเล็กน้อยให้เข้ากัน จากนั้นค่อยๆใส่ปูไข่ลงไป ใส่ทั้งส่วนก้ามและส่วนกระดองเลยนะคะ คอยเขี่ยให้ปูเนี่ยกระจายไปทั่วกระทะ แล้วก็ค่อยๆผัดค่อยๆคน ปรุงรสด้วย ผงปรุงรส เกลือ น้ำตาล และผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้รสชาติกระจายไปทั่วกระทะเลยค่ะ เมื่อได้ที่แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย เขี่ยปูออกให้เหลือพื้นที่ตรงกลาง ใส่วุ้นเส้นแห้งลงไป กดวุ้นเส้นลงไปให้จมน้ำกะทิเลยนะคะ วุ้นเส้นจะได้สุก พอวุ้นเส้นเริ่มสุกก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยค่ะ เมื่อหอมได้ที่แล้วก็โรยต้นหอม และผัดให้เข้ากันอีกรอบ เจ๊บอกเลยว่ายิ่งผัดกลิ่นนี้ยิ่งหอม หอมกะทิมาก น่ากินสุดๆ เมื่อสุกได้ที่แล้วก็ปิดเตายกกระทะตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนู ปูทะเลผัดกะทิ ปูไข่ตัวใหญ่ๆเนื้อแน่นๆ ไข่ปูเน้นๆ ผัดกับกะทิหอมๆ ทั้งหอมทั้งมันเข้มข้นกลมกล่อม ใส่วุ้นเส้นนุ่มๆด้วยเนี่ยอร่อยมาก ดูความน่ากินของเนื้อปูกับความเข้มข้นของกะทิสิคะ น่ากินมาก แถมรสชาติยังอร่อยเข้ากันสุดๆ เมนูนี้เนี่ยอร่อยได้ง่ายๆ ไม่ต้องไปถึงทะเลเลยค่ะ ทุกคนอย่าลืมไปทำตามแม่เจกันนะ สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติด Cooking และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ